อ่ะสืบเนื่องจากที่ อ่าได้มี ผู้ที่ไปออกข่าวให้ข่าวเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับได้มีการกล่าวถึงองค์พระพุทธชินราชที่ที่อยู่ที่กกอกตรงนี้ ผมเองก็ดูนะไม่ใช่ผมไม่ดูนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างที่เขาได้ออกอากาศไปเนี่ย ผมว่ามันไม่ถูกต้อง ทำไมผมถึงกล้ามาพูดครับ ผมออกอากาศไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลาว่าต่อไปนี้ผมคงจะไม่มีลักษณะแบบเดิม ผมคงจะเอาข้อเท็จจริงเข้าชี้แจงอย่างเดียวแล้วจะไม่มีการลักษณะไปพูดจาลักษณะที่จะแบบเหมือนกับ ใช้กริยาที่อาจจะดูแข็งกร้าวเกินไป ผมจะเอาเอกสารให้ท่านดูอย่างเดียวพยานหลักฐานอย่างเดียว ทั้งหมดเลย สู้กันที่หลักฐานอย่าไปสู้กันที่คำพูดเพราะคำพูดเราเถียงกันไม่จบอยู่แล้ว นะครับเราสู้ที่หลักฐาน นะครับ ประเด็นที่เขาออกอากาศไปเขายอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเป็น เอฟ ซี เก่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าเขาเป็นใคร นะครับแล้วก็ เอ่อเขามีความรู้สึกยังไงกับคนที่กกอก นะฮะ เขาแถลงในลักษณะ ที่พิธีกรถามเขาว่าเป็นตัวแทนของทางวัดมหาธาตุวัด มหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดหลวงพ่อใหญ่ของผมเนี่ยแหละผมก็ผ่านไปว่าอยู่เรื่อย วัดขององค์พระพุทธชินราช ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตผมก็นั่งฟังเรื่องต่างๆนานาเนี่ย โดยส่วนตัวผมเองผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าเขาเป็นตัวแทนของวัด และยิ่งเขาอ้างในเพจต่างๆบางอย่างเนี่ยผมได้เพจมาเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็น เหมือนมีศักดิ์เป็นหลาน อะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมว่าไม่น่าจะเป็นความจริงแต่ถ้าเป็นเป็นความจริงก็แล้วไป แต่ผมก็ยิ่งเชื่ออีกเชื่ออีกว่า ถ้าเป็นหลานที่แท้จริง จริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์มายุ่งกิจการของวัด ถูกไหมฮะทุกท่านคิดเหมือนผมไหม วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นวัดที่ใหญ่มาก เป็นวัดที่มีคณะกรรมการ นะครับผู้ดูแลซึ่งเป็นผู้ทรงเกียรติทั้งนั้นเลยผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดทั้งนั้นเลย เอ่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณ ท่านเป็นพระอายุเกือบร้อยแล้วนะครับ เกือบร้อยปี แล้วก็เอ่อ ผมเชื่อว่าท่านไม่ได้ยุ่งเรื่องพวกนี้ ไม่มีการมอบหมายใดๆทั้งสิ้นผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ พระพุทธชินราชที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้จำได้ไหมครับเคยมีกรมศิลป์มาครั้งหนึ่งแล้ว ทุกท่านเคยจำได้ไหม
จำได้ครับ
มีกรมศิลป์มานะครับ กรมศิลป์ก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องวันนั้นก็ต้องมีหนังสือมาแล้วถูกต้องไหม ไม่เหมาะสมก็ต้องแก้ไข เรื่องของการที่เขาอ้างใน การออกรายการว่า มันมีกฎหมายนู่นกฎหมายนี่จริงๆผมขอ ขอกลับ เขาเรียกอะไรอะติง ตั้งข้อสังเกตไปยังผู้ดำเนินรายการหรือหรือเจ้าของรายการหน่อยหนึ่งครับว่า เมื่อวันนี้ผู้หญิงคนนี้พูดถึง วัดพระพุทธชินราชวัดพระพุทธชินราชแหมลิ้นแข็ง ควรจะเป็นตัวแทนของวัดมาแถลง พูดถึงว่าผิดกฎหมายเกี่ยวกับกรมศิลป์อย่างไร ควรจะเป็นตัวแทนของกรมศิลป์มาแถลง นะครับเขาอาศัยอำนาจอะไรในการมาแถลงแทนหมดเลย เขามีความรู้อะไรตาที่สาม ท่านรู้ไหมครับตรงนี้เรียกอะไรตาที่สาม นะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะฮะรู้อยู่ครับ เวลาผมแถลงอะไรก็จะมีอย่างเงี้ยครับ นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปิดมันทิ้งซะเลย นะครับ นะ อ่ะปิดทิ้งซะเลยนะครับอ่ะโทรเข้ามาแล้วกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง ถูกไหมครับหรือวัด ต้องออกมาแถลงการเพราะมันทำให้พุทธศาสนิกชนสับสนหมดแล้ว นะครับสับสนหมดแล้วว่าตกลงแล้ววัดมอบเข้ามาเหรอ นะครับ และ ผู้หญิงคนนี้ก็มีการกล่าวอ้างชัดเจนเลยผมดูวิดีโอมาเรียบร้อยแล้ว ว่า พระองค์นี้ ลุงพลเป็นคนไปหล่อเองโดย เอฟ ซี อ่าไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลเป็นคนไปหล่อเอง นะฮะ มีการใช้ค่าจ้างในการหล่อแสนห้าหมื่นบาทโดยประมาณ ขอประทานโทษนะครับเจ้าของที่แท้จริงเขาจะมานะครับ เจ้าของที่แท้จริงเขาจะมาแสดงตนนะครับไม่แน่นะครับ เขายืนยันเรียบร้อยแล้วครับว่าเขานี่แหละ เป็นเจ้าของพระและ ซื้อพระองค์นี้มาจากโรงหล่อ โรงหล่อก็เป็นผู้ที่มาส่งพระที่นี่ นะครับพระองค์นี้เป็นพระของโรงหล่อครับ ไม่ใช่พระของวัด วัดไม่มีโรงหล่อจะมาผลิตพระหรอกครับ นะฮะเพียงแต่มันมีความคลาดเคลื่อน มันมีความคลาดเคลื่อนของการไปสื่อสาร เนื่องจากมี ยูทูบเบอร์ของทางลุงพลเนี่ยนะครับได้มีการลง เนี่ยขออนุญาตไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะ มีการลงเพจว่าพระพุทธชินราชองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ปิดทองคำแท้ ทองคำแท้ ไม่ใช่พระแท้มาจากวัด ผมมีหลักฐานอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปนำแสดงต่อ เป็นพระที่ปิดทองคำแท้ๆจริงๆไม่ใช่พระ ที่ออกมาจากวัด ทางวัดถึงปฏิเสธไงว่าเอ้ยเราไม่มีปัญญาไปหล่อหรอกเลยบอกว่าพระไม่ใช่ของวัดนะ ซึ่งวัดไม่ได้ผิด วันนี้วัดมหาธาตุเป็นวัดที่ผมนับถือมากนะครับเป็นวัดที่ศูนย์รวมจิตใจของคนพุทธด้วยระดับโลกด้วยเป็นพระปฏิมากรที่สวยที่สุดในโลก แล้วอยู่ดีๆมีคนคนหนึ่ง ไปดึงองค์ท่านลงมา การทำอย่างนี้คือการไปดึงองค์ท่านลงมา ทำให้ท่านมีราคีถึงแม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามก็คือมีราคีแล้ว วันนี้ผมก็กราบวิงวอนไปยังทางวัดครับ วัดจะต้องออกมา วัดจะต้องออกมา แถลง นะครับต้องออกมาแถลงการคณะกรรมการจะต้องออกมาแถลงการว่าการกระทำของบุคคลใดก็ตามที่ไปออกสื่อตรงนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวัด นะครับ และผมได้หลักฐานเกี่ยวกับการ บูชาหรือซื้อพระองค์นี้อยู่ที่ตัวผมแล้ว ได้ใบเสร็จทั้งหมดแล้วได้ชื่อผู้สั่งซื้อหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ได้นำเสนอข่าวไปเข้าข่ายเป็นการใส่ความ นะครับเป็นการใส่ความนะครับ และถ้าหากมีการรักษาสิทธิ์กันอย่างไรก็ว่ากันไป นะครับก็ว่ากันไป มาทำความรู้จักกับคำว่า พระที่จะต้องขอ กรมศิลป์ ทุกท่านอาจจะไม่มีความรู้ อย่างนี้ผมไม่เรียกว่าการจำลองพระ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระบูชา มันมีขายอยู่ตามทั่วไปของร้านสังฆภัณฑ์เสาชิงช้า แถวแถววัดสุทัศน์ใครเคยไปไหมครับท่าพระจันทร์ ถ้าจะจับจริงๆไปจับที่นั่นเลยครับ เขาวางตามพื้นด้วยซ้ำไปอ่ะมีองค์พระพุทธชินราชหลวงพระแก้วมรกตเกือบทุกอย่างอันนี้ผู้นี้ไม่ใช่ว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปถล่มเขานะครับเขาทำมาหากินโดยสุจริต
ค่ะ ค่ะ
นะครับพระเหล่านี้เราเรียกว่าพระบูชา ถ้าเป็นองค์จำลองตามกฎกระทรวงจะต้องมีการขออนุญาตนั่นน่ะคือต้องไปปั้นไปสร้าง องค์ใหญ่ๆ เพราะพระเหล่านี้คือพระที่เป็นพระที่ประจำประเทศไทย เอ่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมกรมศิลป์ถึงไม่ดำเนินการล่ะ ทำไมกรมศิลป์เงียบเงียบทำไมอ่ะตอนนี้ทำไมกรมศิลป์ไม่ดำเนินการ คือกฎกระทรวงมันไม่ได้กำหนดบทลงโทษอะไรไว้เพียงแต่ว่า ถ้าหากผิดก็ไปแก้ไข ไม่เหมาะสมก็ย้าย ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่เราจะต้องมาตีข่าวกันจนกระทั่ง เอ่อเอ่อใหญ่โตอย่างวันนี้นะ แล้วก็ เนี่ยระเบียบกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้นครับท่านลองไปหาอ่านดูนะครับ จะกำหนดพระสำคัญมันมีกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการตั้งอนุสาวรีย์กับการตั้งจำลององค์พระ พระองค์สำคัญของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นคุณไปดูได้เลยในกฎกระทรวงศึกษาธิการจะมีเป็นสิบสิบองค์เลยฮะเนี่ย พระพุทธชินสีห์พระตรีโลกเชษฐ์พระแก้วมรกตมีหมดเลยครับ พระพุทธอังคีรสพวกนี้ใครก็ตามจะจำลององค์พระเหล่านี้จะต้องขออนุญาตกรมศิลป์ ผมมองว่าคนที่มาออกข่าวตรงนั้นน่าจะให้เป็นกรมศิลป์เป็นผู้มาออก คือผู้สื่อข่าวหรือหมายถึงว่าเจ้าของรายการน่าจะรอบคอบนิดนึง คือสมมติสมเกียรติอ้างก็ได้ผมวันนี้ผมเป็นลูกเป็นหลานของท่านเจ้าคุณจังหวัดไหนก็ได้ แล้วผมก็แถลงแทนท่านเจ้าคุณคนนั้นซะเลยท่านนั้นซะเลย คุณเชื่อผมไหม พี่ๆน้องๆต้องเชื่อผมไหมครับท่านผู้ท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนต้องเชื่อผมไหม แค่ผมไปนั่งถ่ายรูปกับท่านอยู่ข้างๆเนี่ยผมมีเป็นสิบรูปกับท่านเจ้าคุณใหญ่ๆเยอะแยะเลย สมเด็จพระสังฆราชก็ก็เคยไปถ่ายด้วย เอาไหมครับแล้วผมต้องอ้างไหมครับว่าผมเป็นหลานของท่านสมเด็จท่านอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะครับ วันนี้เรากำลังเอาเรื่องเข้าไปที่วัด วัดเขาอยู่ของเขาอย่างสงบปฏิบัติธรรม เหมือนกับวัดดานพระอินทร์นะครับมีคนเอาเรื่องเข้าไปในวัด เป็นการทำลายพระศาสนาทางอ้อม ผมยอมไม่ได้วันนี้ผมต้องมาแถลง แถลงเพื่อวัดด้วย ผมเชื่อว่าทางท่านเจ้าคุณ ที่เป็นเจ้าวาดท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นถึงเจ้าคณะถ้าจำไม่ผิด นะครับท่านก็ต้องออกมาปกป้องคนพิษณุโลก คนพิษณุโลกก็ต้องออกมาดูแลวัดตัวเอง คนพิษณุโลกก็ต้องมาบอกไอ้คนที่ไปพูดว่าคุณได้รับมอบอำนาจตรงไหนคุณต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ อาจจะไม่ต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจก็ได้เพราะมอบอำนาจคือทางกฎหมายถ้าคุณได้รับมอบมอบหมายในทางอ้อมเช่น มีคลิปเสียงของท่านเจ้าคุณในการมอบคุณอย่างนี้ผมยังพอรับได้นะ แต่ถ้าคุณพูดปากเปล่า วันนี้ผมก็พูดปากเปล่านะครับแต่ผมอ้างอิงกฎหมายนะครับให้ท่านดูกฎกระทรวงระเบียบกระทรวงสาธารณการท่านไปดูเอาอยู่ใน Google นะครับแล้วก็มี มีคลิป นะครับ ตัวอย่าง ให้ท่านดูนะครับ ความมีอุณาโลมหรือไม่มีอุณาโลมเขาอ้างว่าต้องไปขออนุญาตเพราะมันเป็นพระองค์เดียวในโลกที่ต้องมี และไอ้ที่ลงตามโรงหล่อทั้งหลายแหล่ใน Facebook นี่แหละครับ ที่มีอุณาโลมเหมือนกับองค์จริง นะครับ ท่านไปดูได้ใน Google เลย มีคลิปหมดเลยครับ และแม้แต่ท่านเดินเข้าร้านสังฆภัณฑ์ร้านไหนร้านหนึ่งก็ได้ท่านจะเจอเลยว่าองค์พระพุทธชินราช เขาจะหล่อออกมาอาจจะมีอุณาโลมตรงนี้ก็ได้หรือไม่มีก็ได้ นะครับถ้าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ผมเชื่อว่าโรงหล่อเขาจะไม่ผลิตให้ หรือละเมิดสิทธิของวัด โรงหล่อต่างๆนับพันๆแห่งที่อยู่ในประเทศไทยจะไม่ผลิตให้กับประชาชนต้องไปขออนุญาตก่อน วันนี้ผมก็เคยซื้อพระแก้วมรกตไปถวายตามวัด ผมก็ไม่เห็นโรงหล่อมาบอกผมว่าจะต้องไปขออนุญาตกรมศิลป์นะหน้าตักใหญ่กว่านี้อีก พระที่ปรากฏอยู่นี่คือพระพุทธรูปหน้าตักเก้านิ้วสามนิ้วสามสิบนิ้วว่าไปไม่ใช่องค์จำลองตามกฎหมาย ไม่ใช่องค์จำลองตามกฎกระทรวง นะครับต้องต้องเข้าใจนะคนพูดคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ หรืออาจจะไม่ได้เป็นคนของกรมศิลป์ต้องให้กรมศิลป์เป็นคนมาชี้แจง วันนี้ผมจะทำหนังสือชี้แจงไปถึงกรมศิลป์ ขอทราบให้ทางกรมศิลป์ชี้แจงผมจะทำหนังสือถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เพื่อทุกท่านจะได้กระจ่างโดยมีหลักฐาน อย่าเอาคำพูดของสมเกียรติคนเดียวหรือทนายคนเดียว บางคนบอกเอามาปกป้องแบบนี้ถูกต้องไหมถูกต้องสิครับผมไม่ได้ปกป้องนายชัยพลคนเดียวนะฮะ ผมปกป้องพระพระศาสนาด้วย ผมปกป้อง คนพิษณุโลกด้วยที่เป็นเจ้าของ นะฮะเราทุกคนคือเจ้าของนะเพราะเราเป็นคนไทย ใช่ไหมครับการแถลงของผมก็คือตรงนี้ฮะ และถ้าหากท่านย้อนไปดูเพจเก่าๆของเขานะครับแม่ค้าชื่อจุดๆๆๆแม่ค้าชื่อจุดๆๆเขาลงโพสต์ไว้ทั้งหมดเลยครับผมก็แคปมา นี่ไม่แน่ใจว่าทางลุงพลจะฟ้องร้องเขาหรือเปล่านะ เพราะเขาไปพูดเป็นเท็จหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คนของลุงพลไปสั่งซื้อ สั่งทำหล่อที่โรงหล่อ และซื้อมาในราคาเพียงแค่หนึ่งแสนห้าหลอกลวงประชาชนทำนองนี้ ไปหลอกพี่น้องชาวบ้านว่าสามแสนกว่าบาทอะไรก็ไม่รู้ คุณรู้ไหมครับราคาพระเท่าไหร่ครับไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแล้วก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นครับอยู่ตรงกลางๆท่านเจ้าของผู้มีจิตศรัทธาท่านได้โทรศัพท์คุยกับผมแล้ว ท่านยืนยันว่าทนายดิฉันทำบุญนะ ท่านเป็นคนมีศีลสูงนะผมฟังแล้วผมใจเย็นมากเวลาเจอท่าน ฉันทำบุญเพื่อมอบให้กับคนบ้านกกอกเป็นขวัญกำลังใจ นะครับ ถ้าหาก สิ่งที่เขาเอามาให้เราเนี่ยคือเขาคิดว่าองค์พ่อใหญ่เนี่ยหลวงพ่อใหญ่เนี่ย ท่านเป็นพระที่มีบารมีที่จะปกป้องคนแถวนี้ เขาก็เลยมอบให้ เป็นการบริจาคเหมือนกัน นะครับเป็นการบริจาคให้แล้ว เอ่อ วันนี้ผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดปัญหามากนักแล้วกรมศิลป์ชี้ว่ากรมศิลป์ชี้นะครับผมไม่ฟังคนอื่นนะครับ ผมฟังเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจอย่างเดียว ผมไม่จำเป็นต้องฟังลุงพลครับลุงพลป้าแตนก็อาจจะพูดผิดก็ได้ ผมก็อาจจะพูดผิดก็ได้แต่เจ้าหน้าที่ผู้มีมีอำนาจรับผิดชอบเขาย่อมรู้ว่าต้องทำอะไร คุณลุงพลครับ ผู้ชินราชไม่เหมาะสมครับตามกฎกระทรวงข้อนี้มาตรานี้ เออเราก็ย้ายหรือ ถ้าไม่เหมาะสมผมจะทำซุ้มให้ท่านได้ไหม เอาเป็นปราสาทเลยได้ไหมมีศาลาครอบท่านอย่างดีเลยได้ไหมครับกรมศิลป์ได้ครับสามารถแก้ไขได้เราอาจจะทำก็ได้เพื่อไม่ให้ขัดศรัทธาคนที่บริจาค นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านที่ไลฟ์สดไปตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามเนี่ยมีหลักฐานอยู่ในนี้ครับ นะครับมีระเบียบกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้การขอสร้างองค์จำลององค์พระปฏิมากรสำคัญของประเทศ ท่านไปเปิดดูนะครับแล้วก็มีตัวอย่างที่วัดหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็สร้างไปก่อนยังไม่ได้ขอสูงกับ สี่ห้า เมตรเลยเออสี่ห้าชั้นเลยตึก ก็ทำเรื่องย้อนหลังขอเป็นพระแก้วมรกต เคยมีข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีเนี่ยมาอ้างข้อความอะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็ดูอยู่มันก็ตลกดีนะเนี่ยนะครับ คือทางเนี้ยเขาทีมงานของลุงพลไปลงว่าเป็นพระทองคำแท้ปิดทองแท้ เขาตีความว่า อ้างหลอกลวงชาวบ้านว่าเป็นพระแท้มาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ คุณตีความยังไง นะครับวันนี้ทุกคนก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตนเองวันนี้ ผมไม่จำเป็นลูกความผมไม่จำเป็นต้องนั่งเฉยๆให้คุณตี คนเราเวลาถอยหลังแล้วอ่ะมันก็พอแล้วครับผมคิดว่าทุกท่านน่าจะพอได้แล้ว คดีที่มีอยู่นี่ก็เป็นสิบแล้วนะใช่ไหมเกือบสิบหรือเปล่าไม่รู้นะหกเจ็ดเรื่องเนาะ ผมก็รับอยู่หลายเรื่องเนาะ แล้วยังยังมีมาบอกให้เวลาภายในเจ็ดวันแหมเลียนแบบใครก็ไม่รู้ นะฮะมีเลียนแบบด้วยเขาพูดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะพูดไหม พูดป่ะฮะมีพูดเนาะให้เวลาเลียนแบบผมด้วยนะ อันนี้เข้าข่ายข่มขู่ไหมฮะ อ่ะถ้าผมข่มขู่เขาก็ข่มขู่แหละครับอ่ะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องของคนบ้านกกอกอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของพวกเราชาวพุทธ วันนี้ลูกศิษย์วัดที่รักวัดพระศรีรัตนมหาธาตุย่อมไม่อยากให้ใครมาแตะต้องวัด โดยเฉพาะเอาเรื่องที่ไม่ดีเข้าไปวัดภายในวัด เขามีแต่เอาเรื่องที่ไม่ดีออกนอกวัด อันนี้จะเอาเรื่องไม่ดีไปหาวัดแล้ว นะครับ วันนี้ผมก็กราบวิงวอนไปยัง พี่ๆที่เป็นเจ้าของรายการหรือพี่นักข่าว คือก่อนจะสัมภาษณ์ใครต้องดูด้วยว่าหนึ่งเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรงหรือไม่ ถ้าเขาจะสัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นพยานเป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องลุงพลอะไรบางอย่างก็ต้อง ออกตัวเลยว่าไม่ใช่ตัวแทนวัดหรือไม่ได้รับมอบอำนาจมาหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเป็นความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะ เหมือนกับผมตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นข้อกฎหมายส่วนตัวของผมนะครับถ้าผมตีความผิดผมก็จะไปเรียนใหม่ แต่เท่าที่ผมดูตรงนี้ถามผู้รู้แล้ว ถามผู้รู้แล้วอย่าถามว่าเป็นใครนะผู้รู้ ผมก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวครับผมก็มีทีมงานทั้งหมด แต่เวลาผมบุกผมเป็นคนชอบบุกเดี่ยว นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ตีความให้ถูกต้อง ให้ตีความให้ถูกต้อง นะครับเขาเคยลงอะไรไว้ในเพจของเขา กลับไปดูหน่อยสิ คุณย้อนกลับเวลาไปดูไปแก้ไขสิ่งบกพร่องหน่อยสิเห็นไหมคำเดิมอีกแล้ว นะครับแล้วก็อย่าว่าแต่เจ็ดวันเลยครับ เดือนหนึ่งปีหนึ่งผมก็ไม่สนใจลูกความผมไม่สนใจ นะครับคุณแจ้งเลยถ้าคุณคิดว่าลุงพลเป็นคนผิดอะไรคุณแจ้งเลย อ่ะคุณแจ้งเลยครับผมก็พูดทำนองว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาผิดนะก็ให้ตำรวจหรือให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน แต่ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตรงนี้เนี่ย นะครับ เอ่อก็ต้องพยายามสื่อสารให้ทุกท่านได้ฟัง ทุกท่านเคยได้เห็นรูป พระที่อยู่ที่โรงหล่อไหมครับ พระองค์นี้องค์จริงในขณะอยู่โรงหล่อเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วรถที่เอามาส่งไปเช็คทะเบียนได้เลยนะครับของโรงหล่อครับ นะครับผู้สั่งซื้อ หรือสั่งบูชาก็คือคนที่อยู่พิษณุโลก ผู้ชำระเงินก็คือคนที่อยู่พิษณุโลก เมื่อคุณกล่าวอ้างว่าเป็นคนของลุงพล คุณใส่ความทำให้เขาเสียชื่อเสียงนะครับ หมิ่นประมาทนะครับแล้วหมิ่นประมาทด้วยการออกอากาศอย่างนี้ด้วยนะครับ นะครับก็ต้องว่ากันไปครับ นะก็ต้องว่ากันไปสมเกียรติมีหน้าที่ทำงานด้านกฎหมายก็ด้านกฎหมาย ต่อไปผมจะไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครในเรื่องใครจะด่าใครใครจะรักใครเชิญตามสบายครับ นะครับเชิญตามสบาย นะครับ